คนไม่รักดี นานมาแล้วเจ้าเมืองพาราณสีมีราชโอรสเจ็ดองค์ องค์ใหญ่มีนามว่าปทุม ครั้งนั้นเจ้าเมืองพาราณสีได้รับสั่งเรียกราชโอรสทั้งเจ็ดมาเข้าเฝ้าแล้วกล่าวว่า ลูกเอ๋ย ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ยากจะเดาได้ อันตรายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแก่พวกเจ้าทั้งหลาย อย่ากระนั้นเลย พวกเจ้าจงเข้าไปอยู่ในป่าก่อน เมื่อพ่อสวรรคตแล้ว ค่อยกลับมายังวัง รับเอาราชสมบัติเถิด พระโอรสทั้งเจ็ด แม้บางองค์จะไม่เข้าใจดีนักในคำที่บิดากล่าว แต่ก็ต้องอำลาจากเมืองเกิดของตน เข้าป่าพร้อมด้วยภรรยาทั้งเจ็ดนาง เมื่อเข้าป่าได้ไม่นานก็เกิดความแห้งแล้ง หาผลไม้ยากเต็มที แม้สัตว์ป่า ปลาในแม่น้ำก็ยากแท้จะเห็น ด้วยความหิวโหยโอรสทั้งเจ็ด จึงฆ่าภรรยาของตนกิน ตั้งแต่ภรรยาของโอรสองค์เล็ก จนถึงภรรยาโอรสองค์ที่หก เมื่อไม่มีใครแล้วทุกคนจึงมองมาที่ภรรยาของโอรสองค์ใหญ่ ด้วยความรักที่มีต่อภรรยาคนนี้อย่างสุดกำลัง พระองค์จึงพาภรรยาหนีไปอย่างสุดชีวิต ทุกย่างก้าวต้องผ่านป่า ผ่านหนามเหยียบย่ำจนเท้านองด้วยเลือด เมื่อเห็นว่าปลอดภัยห่างไกลจากน้องๆทั้งหกแล้ว พระองค์จึงนั่งพักลงพร้อมกับภรรยาแสนรัก นางเหนื่อยมากจนสุดกำลัง ด้วยความไม่เคยตกระกำลำบากเช่นนี้มาก่อน ท่านพี่ ข้าหิวน้ำเหลือเกิน นางเผยปากอันซีดเซียวขึ้นขณะนั่งพักใต้ร่มไม้ ปทุมกุมารแลซ้ายหันขวา วิ่งไปดูข้างหน้าหรือเดินหาแถวนั้น ก็ไม่พบแม่น้ำหรือบ่อน้ำที่จะพอหาให้นางกินดับกระหายได้ ความรักที่เกิดขึ้นจากดวงใจแท้ๆ ย่อมสามารถทำได้แม้จะเจ็บปวดเพียงใด พระองค์เอาดาบที่พกมาด้วยกรีดลงที่ท่อนแขน ใช้ใบไม้รองแล้วค่อยๆเอาไปให้นางกินแก้กระหาย นางก็ดื่มทั้งที่หลับตา จากนั้นปทุมกุมารก็ได้อุ้มภรรยา ซึ่งเหนื่อยล้าจนเดินไม่ได้ไปตามทาง จนในที่สุดก็พบแม่น้ำแห่งหนึ่ง ชื่อว่าแม่น้ำโคทา พระองค์กับภรรยาจึงได้ใช้เป็นที่อาศัย สร้างกระท่อมอยู่ตรงนั้นกันมา วันหนึ่งขณะที่พระองค์กับภรรยานั่งสนทนากันอยู่บนกระท่อมนั้น ก็มีแพเล็กๆลอยมาตามแม่น้ำ บนแพนั้นปรากฏว่า เป็นคนซึ่งนอนร้องคร่ำครวญอย่างทุกข์ทรมาน เมื่อดึงแพมาเทียบฝั่งแล้วก็ปรากฏว่า เป็นโจรซึ่งถูกลงโทษสถานหนัก ถูกจับตัดแขนตัดขาแล้วปล่อยให้ลอยมาตามยถากรรมบนแพ แม้จะถูกภรรยาคัดค้านประการใด พระองค์ก็ไม่ฟัง ด้วยความเมตตาที่มีอยู่ในจิตใจ จึงได้ช่วยโจรพิการนั้น นำขึ้นบนกระท่อมเลี้ยงดู ให้อาหารอย่างอาทร ทุกวันพระองค์จะเข้าป่าเพื่อหาอาหารมาเลี้ยงสามชีวิตคือภรรยาโจรพิการและตัวพระองค์เอง ทิ้งโจรพิการกับภรรยาอยู่บ้านเพียงสองคน เมื่อโจรพิการและภรรยาอยู่ด้วยกันนานเข้า ทั้งสองจึงเกิดความรักและได้นอกใจปทุมกุมาร ทั้งสองคือโจรพิการและภรรยาของปทุมกุมาร จึงคิดกันว่าจะฆ่าปทุมกุมารเสียเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งสองเห็นชอบด้วยอุบายนั้น วันหนึ่งเมื่อปทุมกุมารนั่งคุยกับภรรยานั้น นางได้พูดขึ้นว่า ท่านพี่ ที่ฉันกับพี่ได้หนีตายไปตามป่าเขานั้น ฉันได้บนบานกับเจ้าป่าไว้ บัดนี้เรารอดชีวิตด้วยการบนบานนั้น เราควรจะไปทำการแก้บนเถิด เธอได้บนอะไรไว้หรือ ปทุมกุมารถาม ฉันบนไว้ว่าจะไปรำถวายที่ยอดเขา เมื่อเห็นพ้องต้องกันตามอุบายของนางว่า จะต้องแก้บน ปทุมกุมารก็พานางออกเดินทางขึ้นไปยังยอดเขานั้นเพื่อที่จะรำถวายแก้บนตามคำของนางขณะที่นางกำลังรำแก้บนนั้น ปทุมกุมารได้นั่งอยู่ริมหน้าผา พอเผลอนางภรรยาใจหยาบช้าก็ผลักให้ตกลงร่วงลงมาทันที จากนั้นนางก็กลับไปอยู่กับโจรพิการผู้เป็นชู้ ส่วนปทุมกุมาร ด้วยบุญที่ได้ทำมาและจิตใจที่เมตตาทุกนาที จึงตกมายังพุ่มไม้ต้นมะเดื่อ ไม่ทันถึงภาคพื้น ทำให้รอดตายราวปาฏิหาริย์ พระองค์ได้เก็บลูกมะเดื่อกินเพื่อยังชีพ ครั้งนั้นเองมียักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งเห็นปทุมกุมารตกลงมาจากเขามีร่างกายไม่แข็งแรง จึงให้ขึ้นหลัง แล้วนำพามาส่งยังเขตแดนของเมือง พอดีกับครั้งนั้นพระบิดาสวรรคตลง พระองค์จึงเข้าไปรับราชสมบัติเป็นพระราชาครองกรุงพาราณสีต่อไป หลังจากครองเป็นเจ้าเมืองแล้ว ก็รับสั่งให้สร้างโรงทาน ให้ทานแด่คนยากจนทุกสารทิศ ส่วนภรรยากับโจรพิการนั้น หลังจากสิ้นปทุมกุมาร ก็ไม่มีใครออกไปหาอาหาร ทำให้อดอยากปากแห้ง ต้องออกเดินทางจากป่าเขามุ่งสู่เมืองใหญ่ เมื่อถึงเมืองใหญ่ก็ไม่มีการงานทำ ต้องตระเวนขอทานตามบ้านผู้คน โดยเอาโจรพิการใส่ตะกร้าแบกไปตามเมือง พอรู้ข่าวว่าเขาให้ทานกันที่หัวเมือง จึงไปเพื่อจะรับทานบ้าง ครั้งนั้นปทุมกุมารได้ออกตรวจโรงทานพอดี ได้เห็นอดีตภรรยา กับเจ้าโจรใจหยาบช้า ก็จำได้ จึงให้อมาตย์เรียกมา ทีแรกพระองค์ตั้งใจจะเอาดาบฟันเสียให้ตายทั้งคู่ แต่ด้วยพระองค์มีสติจึงระงับไว้ แต่ได้รับสั่งให้เสนาอมาตย์ เอาตะกร้าที่ใส่โจรพิการนั้นผูกไว้บนหัวของนาง มัดให้แน่น ให้อาหารไปนิดหน่อยแล้วขับไล่เสียจากพระนครของพระองค์ คนใจหยาบช้าไม่รู้คุณคน บั้นท้ายแห่งชีวิตนั้น มักจะได้รับแต่ความลำบาก และยังถูกคนดูหมิ่นอีกมากมาย เรื่องราวก็จบลง แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุขกายสบายใจ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那波来呀耶，南无阿利耶波卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏丹那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金智悉利摩诃本多萨弥娑婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊悉利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭蒙嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃发色耶帝陀那陀那帝利利是佛来耶，则来则来摩摩发摩来摩帝利伊西伊西舍那舍那阿来舍波来舍利发舍发舍波来舍耶呼噜呼噜摩来呼噜呼噜西。